สวัสดีค่ะ สาวอีสานโตดำมาแล้วค่ะ สาวอีสานโตดำ Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาพาเฮ็ดพาทำนะคะ พาเฮ็ดที่ทำรอนผมสั่งมาจาก TikTok นะคะ เห็นว่าสวยรีวิวดีก็เลยสั่งมาดูนะคะ ว่าจะทำเป็นไหม กดปุ่มค้างไว้นะคะ ก็จะมีไฟขึ้นนะคะ จะมีไฟ4ระดับเลือกได้เลยนะคะ4หรือ5ระดับจำไม่ค่อยได้นะคะ ก็จะมีปุ่มซ้ายขวาเหมือนกันนะคะ อยากลอนไปทางซ้ายก็ไปทางซ้าย อยากลอนไปทางขวาก็ไปทางขวาเลยนะคะ มื้อนี้สาวอีสานนะคะพามาเฮ็ด โอ้ยบ่รู้ว่าจะเฮ็ดเป็นบ่เนี่ย ก็ให้เอาผมเข้าในหม้องเนี่ย อันนี้ก็เสียบผิดเสียบถูกก็เสียบผิดเสียบถูกเลยค่ะ เฮ็ดไม่เป็นค่ะ เอาง่ายๆไม่เคยทำครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ที่มีแบบนี้ เกิดมาไม่เคยทำเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงก็ดูจากรีวิวมานะคะ ก็ทำผิดๆถูกๆกดหมุนไปเลยค่ะ จะให้มันรอนซ้ายรอนขวาก็แล้วแต่ตอนนี้ทำไม่ค่อยเป็นก็ทำแบบนี้ไปก่อนค่ะ เก็บผมเรียบร้อยแล้วเราอยากหยุดอยู่ซื่อเราก็หยุดได้บ่ต้องกดนะคะคันผมเข้าไปแล้ว เพิ่นบอกว่าทิ้งไว้19วินาทีนะคะแล้วผมสิออกมาสวย แต่สำหรับสาวอีสานอยู่ซื่อบ่ได้ค่ะอยากกดเล่นค่ะ กดให้มันหมุนดุนๆๆๆอยู่หั้นล่ะเป็นตาเบิ่งคือหยังนี่เสียงดังบ่แรงนะคะเสียงเบามากทำได้ออกมาดีนะคะ เพราะว่าทำไม่ค่อยเป็นแล้วมันออกมาแบบเนี้ยถือว่าโอเคเลยนะคะ ครั้งแรกเลยค่ะทำออกมาได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคเลย ครั้งแรกที่จับและเพิ่งเคยทำเอามาต่ออีกข้างหนึ่งนะคะ เราจะไปเร็วๆกันเลย เพราะว่าวันนั้นอัดคลิปจะไปบุญบั้งไฟนะคะ อาจจะหมุนทางนี้นะคะ ทางนี้เริ่มค่อยชินแล้วค่ะ หมุนไปจ้า เก็บผมแล้วก็นับไป 19 วินาทีแล้วก็เอาออกนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆเอื้อยๆอ้ายๆอีหลีเด้อค่ะพ่อแม่ป้าน้าอา ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ อีกบ่โดนก็ถึงฝั่งฝันแล้วค่ะ ให้ถึงผู้ติดตามพันนี้เด้อค่ะ ซอยกันแหน่เด้อ วันนี้มาทาแป้งดังใน TikTok เหมือนกันนะคะ TikTok ทุกคนคงจะรู้จักนะคะ เป็นแป้งสอเสือก็แล้วกันค่ะ แล้วก็จะมีทาปกปิดดีมากใช้จริงนะคะ จนจะหมดแล้วค่ะในตอนนี้ ถ้าอยากเป็นสปอนเซอร์ก็สามารถจ้างเป็นสปอนเซอร์ได้เลยนะคะ ใช้ดีจริงๆค่ะ หน้าเนียนใสกริ้งเหมือนใช้ฟิลเตอร์เลยจ้า จะแต่งหน้าไปบุญบั้งไฟฉ่ำๆแดดก็แรงเนาะ แล้วก็ทาไปยั่วๆไปจ้า ต่อมานะคะก็จะเป็นจกหาอะไรก่อนในกระเป๋าน้อยๆนั้น ถือขึ้นมาก็คือแทนแทนแทนมาคาร่าสีเขียวค่ะในตำนานอีกแล้วสั่งมาจาก TikTok นะคะ ได้ราคาโปร 199 บาทค่ะ ปัดดีมากไม่เป็นคราบไม่เยิ้มไม่ติดหนังตา มันใส่ดีค่ะ แป้งน้อยๆใส่ดีดีดีอีหลีค่ะ แต่งหน้าแล้วก็จะไปลั้นลานะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจสาวอีสานตัวดำด้วยนะคะ แล้วก็ YouTube ช่องอีสานตัวดำเหมือนเดิมค่ะ ถึงไม่ค่อยได้อัพแต่ก็รักทุกคนนะคะ เห็นไหมทำม้วนลอนแล้วสวย ต่อไปลิปสติกจากต๊อกต๊อกเหมือนกันนะคะ ก็จะทาเป็นสีส้มอิฐนะคะ ทาเข้าไปเลย ส้มอิฐนะคะ ทับกับสีชมพู ก็จะได้ออกมาเป็นสีออกตุ่นๆ สีพีชๆแบบนี้เลยนะคะ สวยค่ะ ต่อมาก็คือปังค่ะ ไปบุญบั้งไฟกันนะคะ จะไปแล้วสวยหรือยัง โอ้ สวยแล้ว ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ